เวลาของแต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ แต่คนน่ะทุกคนสามารถจัดสรรเวลาเพื่อรับการดูแลผิวด้วยการรักษาแบบผลัดเซลล์ผิวได้ค่ะ ในกรณีของเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะคะ อาจจะถูกจำกัดในเรื่องของเวลาหน้าที่การงาน หรือภาระต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบ และใช้หน้าตาออกไปเดินทางหารายได้นะ อันนี้คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็ต้องเป็นในลักษณะเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนว่าในกระบวนการรักษาของดร.สาโรชน่ะมันจะแบ่งออกเป็นการรักษาแบบผลัดเซลล์ผิวกับไม่ผลัดเซลล์ผิว แต่ถ้ากรณีที่ว่าเราไม่พร้อมที่จะผลัดเซลล์ผิว แต่เรามีปัญหาฝ้าขาดการดูแลขาดการบำรุง มีปัญหาฝ้าต้องการเตรียมผิวก่อนรักษา เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้ในการฟื้นฟูผิวดูแลผิวก่อนในการรักษาได้ค่ะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนนะคะ เวลาเรามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาฝ้าแล้วต้องการรักษาแบบผลัดเซลล์ผิวค่ะ เราต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะ องค์ประกอบหน้าที่การงาน แสงแดด ความร้อน อาชีพต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบต้องเราไปเจอเนาะที่เราต้องออกไปเจอค่ะ มันก็มีเป็นปัจจัยส่งเสริมอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องคิดดูก่อนว่า ฉันน่าจะสามารถใช้ผลัดเซลล์ผิวได้หรือเปล่า ถ้ามันใช้ไม่ได้ในช่วงนี้เพื่อนๆพี่ๆนะคะบำรุงผิวด้วยเซตนี้ก่อนนะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบเข้ามาผลัดเซลล์ผิวก็ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องทำอะไรบ้างเพื่อผิวของเรามันดีขึ้นใช่ไหมอาจจะต้องดูแลผิวมากขึ้น ฟื้นฟูผิวก่อนบำรุงผิวก่อน เติมเต็มความชุ่มชื้นผิวก่อน ลดอายุผิวสักนิดนึง ป้องกันริ้วรอยสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้ระหว่างที่เราพักหน้าเนี่ยเป็นการฟื้นฟูผิวที่ดี และจังหวะเหมาะๆหมูจังหวะดีๆ เราค่อยกลับมาผลัดเซลล์ผิวกันค่ะ สามารถทำได้เรื่อยๆเลย และในกรณีที่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องออกแดดประจำอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถรักษาแบบไม่ผลัดเซลล์ผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะ อันนี้ถือว่าเลิฟฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจรักษาและก็ประสบความสำเร็จในการรักษากันไปบ้างแล้วนะคะ ใครก็ตามเนาะสามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ได้ในกลุ่มของเราได้เลยค่ะ ก็อย่างเดิมนะที่บอกไปว่าก็ยังคงแจกให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่ ใช้ผลิตภัณฑ์เราก็จะมี ใช้ผลิตภัณฑ์ส่งรีวิวให้เราประสบความสำเร็จในการรักษานะคะ ส่งรีวิวให้เรามารับครีมบำรุงใช้ฟรีได้เลยค่ะ ทางร้านของเราก็จะส่งให้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนอย่ากังวลใจเลยนะหลายๆครั้งเนี่ยที่อาจจะตัดสินใจแบบเฮ้ยจะใช้ดีไม่ใช้ดีอะไรต่างๆเนี่ยที่ร้านเราต้องพูดความจริงอ่ะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยโกหกลูกค้านะจะบอกว่าส่วนใหญ่จะพูดความจริงอ่ะเฮ้ยพี่ใช้ตัวเนี้ยไปอ่ะโหมีเวลาแค่1เดือนอ่ะมันไม่ทันหรอกมันจะบอกไม่ได้เราก็จะบอกความจริงไปนะคะแล้วส่วนพี่ๆเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจกันเอานะคะ ว่าจะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ มันตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คุณสมบัติความต้องการของเราได้หรือเปล่า หรือเพียงแต่แค่ว่า อยากจะลอกหน้าอย่างเดียวแหละแต่ก็อาชีพการงานก็ไม่ได้แบบเบรกการผลัดเซลล์เราสามารถใช้ได้ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะไม่ติดค้างอะไร